ปาเจราจรเรียโหตีคุณุตตารานุสาสกาข้าขอประนุตนอมสักการบูรภาคณาจาน ผู้กอบเกิดประโยชน์ศึกษาทั้งท่านผู้ประสาทวิชาอบรมจริยาแก่ข้าในการปัจจุบันข้าขอเขารบอบพิวัน ระลึกคุณอนันต์ด้วยใจนิยมบูชาขอเดชกะตะเวทิตาอีกวิริยาภาปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการอายุยืนนานอยู่ในศิลธรรมอันดีให้ได้เป็นเกียรติเป็นสีประโยชน์ทวีแก่ชาติและประเทศไทยเธอ ปัญญาวุทีเกาเรเตเต์ทินโนวาเทนาม,ามิฮัง